ก็คือว่าเอาตอนนี้ก่อนเนี่ยครับเศรษฐกิจโลกเนี่ยเผชิญความเสี่ยงมากขึ้นนะครับ แม้ว่าการจ้างงานยังจะอยู่ในระดับที่ค่อนข้างโอเคนะฮะ แต่ว่ามันมีความเสี่ยงเรื่องอื่นเนี่ยเยอะมากเงินเฟ้อที่อังกฤษเนี่ยมีการคาดการณ์ว่าเดือนตุลาเนี่ยนะฮะมีโอกาสเห็น สิบสามถึงสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะ ภาวะเงินเฟ้อแล้วก็เรื่องของราคาพลังงานที่สูงเนี่ย อาจจะทำให้ เศรษฐกิจยุโรปเนี่ยหดตัวไตรมาสที่สามด้วย
Mission To The Moon Podcast Continue with your mission.
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Mission to the Moon Podcast นะครับคุณอยู่กับรวิศ หาญอุตสาหะครับ วันนี้มาสรุปเศรษฐกิจโลกกันสักหน่อยหนึ่งนะฮะเพราะว่า เราก็ <coughs> ปีนี้เนี่ยเรื่องนี้เรื่องสำคัญนะฮะก็จะสรุปกันถี่นิดหนึ่งนะครับวันนี้ก็เอาข้อมูลจาก เอส ซี บี เอ ไอ ซี มาเป็นโครงแล้วก็ผมชวนคุยเรื่องหลายเรื่องนะฮะหลายเรื่องเดี๋ยวจะมีหลายประเด็นเลยทีเดียวนะฮะ ก็คือว่าเอาตอนนี้ก่อนเนี่ยครับเศรษฐกิจโลกเนี่ยเผชิญความเสี่ยงมากขึ้นนะครับ เวลาเรา คุยเรื่องอะไรกันมานานๆเนี่ยนะมันจะเกิดความเคยชินแล้วก็รู้สึกว่าเรื่องนั้นมันเล็กลง นะซึ่งในความเป็นจริงแล้วมันอาจจะไม่ได้เล็กลงนะครับเพียงแต่ว่าเราชินเท่านั้นเองยกตัวอย่างนะครับ สงครามรัสเซียยูเครนเนี่ยครึ่งปีแล้วนะครับ ในวันที่ผมบันทึกเสียงเนี่ยนะฮะ เอ่อหนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ดวันนะฮะ เราเราเราไม่รู้สึกว่ามันนานขนาดนั้นใช่ไหมหรือว่าผม เป็นคนเดียวไม่รู้แต่มันครึ่งปีแล้วนะฮะครึ่งปีนี้เป็นเวลาที่นานมากนะในการ รบในสนามรบเนี่ยนะฮะ แล้วก็ยังไม่มีวี่แววว่ามันจะจบลงอย่างท่าไหนนะครับ เราก็จะเห็นว่าพื้นที่ข่าวของสงครามรัสเซียยูเครนซึ่ง ยังถือเป็นเรื่องใหญ่มากอยู่นะฮะของโลกใบนี้ ก็ถูกแทรกด้วยข่าวอื่นนะเพราะมันก็มีเรื่องอื่นเกิดขึ้นมาคนก็ชินนะครับคนที่ไม่ชินก็น่าจะเป็นคนที่อยู่ในพื้นที่นั่นแหละแต่ว่าคนอื่นเนี่ยก็ประเทศอื่นนะฮะก็เริ่มมีความชินมากขึ้นแล้วก็ไปไปไปมองเรื่องอื่นมากขึ้นนะครับนี่เป็นตัวอย่างนะฮะ เพราะฉะนั้นเศรษฐกิจโลกก็เหมือนกันนะฮะเรายังอยู่ในภาวะความเสี่ยงของ recession อย่างมากเลยทีเดียวนะครับ แต่ว่าคนอาจจะรู้สึกว่าเอ๊ะมันก็ไม่ขนาดนั้นหรือเปล่านะจริงๆถ้าเรามาดูตัวเลขนะฮะ สัญญาณนะฮะเรื่องของ technical recession นะฮะ technical recession ก็คือว่า ถ้าการเติบโตของ จี ดี พี ติดติดลบติดต่อกันเกินสองไตรมาสเราถือว่าเป็น technical recession นะครับที่ใช้คำว่า technical เนี่ยแปลว่า มันอาจจะไม่เป็น recession ก็ได้นะฮะหรือจะเป็นก็ได้เพราะว่าการที่ จี ดี พี ติดลบเติบโตเป็นลบติดต่อกันสองไตรมาสไม่ได้หมายความว่าเศรษฐกิจจะเข้าสู่สภาวะถดถอยมันอาจจะมีสาเหตุอื่นก็ได้นะครับแต่ว่านั่นแหละนะเราก็เรียกว่าเป็น technical recession นะครับแม้ว่าการจ้างงานยังจะอยู่ในระดับที่ค่อนข้างโอเคนะฮะ แต่ว่ามันมีความเสี่ยงเรื่องอื่นเนี่ยนะฮะเยอะมากเช่น supply ของพลังงานในยุโรป นะฮะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยก็ราคาพลังงานในยุโรปตอนนี้นี่โอ้โหแบบสุดๆเลยนะฮะ แบบ ขึ้นแบบมโหฬารมากแล้วเราเห็นนะเงินเฟ้อที่อังกฤษเนี่ยมีการคาดการณ์ว่าเดือนตุลาเนี่ยนะฮะมีโอกาสเห็น สิบสามถึงสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะโอ้โหแบบ อังกฤษนะฮะ สิบสามถึงสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะโอ้โหนี่แบบน่ากลัวมากนะครับเอ่อ เรื่องของยุโรปเนี่ยน่าสนใจเพราะว่าภาวะเงินเฟ้อแล้วก็เรื่องของราคาพลังงานที่สูงเนี่ย อาจจะทำให้ เศรษฐกิจยุโรปเนี่ยหดตัวไตรมาสที่สามด้วย นะสามไตรมาสติดต่อกัน นะ อันนี้ก็เป็นประเด็นที่เป็นความเสี่ยงก้อนใหญ่ทางฝากฝั่งยุโรปนะฮะที่ประเทศจีนนะครับหลังจากเงียบๆมานานเนี่ยนะฮะ เรื่องของวิกฤตอสังหาริมทรัพย์ในเมืองจีนทำท่าจะไม่เล่นละหลังจากดูตัวเลข ครั้งล่าสุดเนี่ยมันมีโอกาสที่จะเกิดดอมิโนได้จริงๆนะครับน่ากลัวมากๆเพราะว่าเริ่มซัพพลายเออร์ก็ไม่จ่ายเงินนะฮะ ลูกค้าก็ไม่ผ่อน แบงก์อะไรแบบนี้นะฮะเพราะว่าระบบการโอนของที่จีนเนี่ยเขาไม่เหมือนกับของที่เมืองไทยนะฮะ คืออย่างของเมืองไทยเนี่ยคุณต้องคุณต้องโอนก่อนใช่ไหม ผู้ผู้ประกอบการอสังหาถึงจะได้เงินใช่ไหม แต่ของจีนเนี่ยรู้สึกว่าเขาจะ คือแบงก์ให้เงินไปเลยตั้งแต่ต้นอ่ะแล้วก็ลูกคนซื้อมามาผ่อนกับแบงก์อะไรแบบนี้นะฮะให้เงินผู้ประกอบการไปเลยตั้งแต่ต้นเพราะฉะนั้นเนี่ย ผู้ประกอบการก็เงินไปหมุนบางทีก็ไปใช้ผิดประเภทอะไรต่างๆนาไปสร้างโครงการเกินตัวอะไรเงี้ยนะครับ ก็น่าน่าเป็นห่วงนะฮะน่าเป็นห่วงเหมือนกันจริงๆมันมีสัญญามานานละเรื่องของอสังหาริมทรัพย์ที่จีนนะครับตอนนี้ ธนาคารต่างๆเองที่เป็นธนาคารใหญ่ๆระดับโลกเองก็ออกมาเตือนเยอะนะฮะว่าเฮ้ย ต้องระวังนะครับล่าสุดเนี่ยมี คำแนะนำมาจาก Citibank นะฮะถ้าจำไม่ผิดนะฮะ Citibank บอกว่า ใครที่คิดจะช้อนซื้อหุ้นช่วงนี้ระวังหน่อยนะเพราะว่า นักวิเคราะห์บอกว่ามองว่ายังยังลงไปได้อีกนะครับเพราะฉะนั้น หลายคนเนี่ยเพื่อนผมเนี่ยเริ่มละนะฮะคนที่มีเงินสดเก็บอยู่ก็บอกว่าเฮ้ยถึงเวลาช้อนยังนะฮะ ส่วนตัวคิดว่า ยังอันนี้ไม่ได้แต่แต่ผมไม่ใช่นักลงทุนมืออาชีพแต่ผมคิดว่า ผมคิดว่าปัจจัยลบต่างๆมันยังมันยังไม่ส่งผลนะคือมันมีของบางอย่างที่ ที่เป็นปัจจัยลบที่เราเห็นอยู่แล้วมันต้องเกิดขึ้นแน่ๆนะครับแต่ว่ามันยังไม่ส่งผลเอฟเฟกต์ออกมาชัดๆต้องรออีกสัก สองไตรมาสนะเพราะฉะนั้นผมคิดว่า มันจะ มันจะลงไปได้อีกนะครับความเชื่อมั่นผู้บริโภคตอนนี้นี่ all time low นะฮะปรับลดลงทั่วโลกนะครับเพราะว่าเงินเฟ้อสูงคือตอนนี้ ความเชื่อมั่นของผู้บริโภคเนี่ย เวลาเศรษฐกิจมีปัญหาเนี่ยมันจะมันจะสะท้อนถึงผู้บริโภค ก็ต่อเมื่อมันกระทบกับชีวิตเขานะอย่างตอนนี้กระทบกับชีวิตละนะฮะของแพงอะไรพวกนี้เนี่ยอันเนี้ยความเชื่อมั่นจะลดลงเร็วเลยนะครับสมมุติว่ามันมีเหตุการณ์อะไรที่มันไม่เกี่ยวไม่ได้กระทบกับชีวิตเขาเนี่ยนะฮะต่อให้มันเป็นเหตุการณ์ใหญ่ทางเศรษฐกิจเนี่ยตราบใดที่ยังไม่กระทบกับชีวิตของผู้บริโภค คนก็จะยังรู้สึกเชื่อมั่นอยู่แต่ตอนนี้นะฮะชัดเจนนะครับเงินเฟ้อขึ้นนะฮะอำนาจซื้อลดลงนะครับ แล้วก็ ดอกเบี้ยแพงขึ้นด้วย แล้วก็กู้ยากขึ้นด้วย นะครับกู้ยากขึ้นด้วย อันนี้ก็เป็น ความรู้สึกของผู้บริโภคนะครับด้านความเสี่ยงภูมิรัฐศาสตร์ของโลกขณะนี้เนี่ยก็มีจุดที่เป็นจุดเป็นฮอตโซนนะอยู่หลายที่นะครับยูเครนรัสเซียแน่นอนนะฮะ เอ่อเรื่องของจีนกับสหรัฐต่อไต้หวันนะครับนะ อันนี้ก็ก็ บอกได้เลยว่าคุกรุ่นมากนะครับตอนนี้ก็ยังมี เดี๋ยวก็มีผู้แทนนะฮะสสนะฮะสวอะไรของอเมริกาเนี่ยบินมาเยือนไต้หวันอยู่นะครับซึ่งก็เป็นการต้องบอกว่าก็เป็นการยั่วยุแหละนะฮะ เอ่อเพราะฉะนั้นเนี่ย แนวโน้มของของเรื่องของ global supply chain decoupling คือการแยก supply chain เนี่ย มีความเป็นไปได้สูงขึ้นเรื่อยๆนะฮะ สูงขึ้นเรื่อยๆแล้ว ถ้าเป็นแบบนี้จริงๆเนี่ยมันก็มันก็จะส่งผลให้เกิด recession ได้ง่ายด้วยนะครับ อืมเรื่องที่อาจจะดีนิดหนึ่งนะฮะก็คือว่า เงินเฟ้อนะครับแนวโน้มเงินเฟ้อเนี่ย มันมีแนวโน้มว่าจะผ่านจุดสูงสุดละ นะฮะจะผ่านจุดสูงสุด ในหลายที่นะครับ แล้วก็หลังจากนี้ก็จะอาจจะยังอยู่ในระดับสูงนะแต่ว่าเป็นขาลงนะฮะเป็นขาลงนะครับ ก็น่าจะช่วยให้ธนาคารกลางเช่นเฟดนะฮะมีแนวโน้มจะปรับอัตราดอกเบี้ยที่ช้าลงนะครับซึ่งถือเป็นข่าวดีในตลาดนะฮะ ถ้าเกิดว่าเฟดปรับอัตราดอกเบี้ยช้าลงคือไม่ขึ้นเร็วมากเนี่ยก็จะส่งผลให้ความผันผวนในตลาดเงินลดลงนะฮะ แล้วก็ผลตอบแทนสินทรัพย์เสี่ยงต่างๆพวกหุ้นอะไรเนี่ยก็จะทยอยฟื้นตัวขึ้นนะครับ แต่ไอ้ทั้งหมดทั้งมวลนี้ มันคือณวันนี้นะฮะเดี๋ยวยังมีอะไรเกิดขึ้นระหว่างนี้ ก็ยังตอบยากอยู่แต่ว่าเราเห็นแล้วล่ะว่าราคาน้ำมันก็เริ่มอ่าลงแบบทรงๆนะฮะ ทรงๆเดี๋ยวอาจจะขึ้นอีกหน่อยนึงก็มันก็ขึ้นอยู่กับปัจจัยต่างๆแต่ว่า อาจจะ อาจจะดีกว่าที่คิดไว้เพราะว่าตอนแรกที่เราคุยกันเนี่ยเราบอกว่าราคาน้ำมันมันจะอยู่ประมาณ ที่เขาคาดการณ์กันไว้ตอนช่วงนู้นเนี่ยนะฮะจะไตรมาส สองเนี่ยเรากะว่าหนึ่งร้อยสิบถึงหนึ่งร้อยสามสิบใช่ไหมตอนนี้มันดูจะไม่ถึงแล้วนะฮะ เอ่อเพราะฉะนั้นถ้าเกิดมันเป็นแบบนี้อยู่ในหลักต่ำกว่าร้อยเนี่ยนะครับ ก็เป็นปัจจัยบวกนะฮะต่อเศรษฐกิจโลกแน่นอนนะครับแล้วก็ธนาคารกลางต่างๆก็อาจจะชะลอการขึ้นดอกเบี้ยนะฮะพอน้ำมันราคาไม่แพงแล้วนะฮะ แล้วก็สินทรัพย์อย่างอื่นมีแนวโน้มที่ราคาเริ่มดีขึ้นนะครับพวกราคาอาหารอะไรต่างๆนานาพวกนี้เนี่ย เออถามว่ามันถูกเท่าตอนก่อนจะมีสงครามรัสเซียยูเครนหรือยังก็ยังนะครับก็ยังไม่ถูกเท่าแต่ว่ามันก็มีแนวโน้มที่จะลดลงนะครับในหลายตัวสำคัญสำคัญไม่ว่าจะเป็นตระกูลพวก ธัญพืชทั้งหลายนะฮะก็มีแนวโน้มจะลดลงนะครับราคาพวกอาหารสัตว์ก็มีแนวโน้มจะลดตามไปด้วยนะฮะนั่นก็หมายถึงเนื้อสัตว์ต่างๆก็จะลดตามไปด้วยนะครับ พูดถึงเศรษฐกิจไทยนะฮะเศรษฐกิจไทยเนี่ยก็ต้องบอกว่ามีแนวโน้มทิศทางที่ฟื้นตัวต่อเนื่องหลังเปิดประเทศนะครับก็ พอเปิดประเทศปุ๊บเนี่ยก็ดีนะฮะก็คือเศรษฐกิจก็เริ่มเหมือนกับมีการขยับเขยื้อนแม้ว่าเงินเฟ้อจะกดดันนะฮะ แล้วก็ส่งผลต่อกำลังซื้อของครัวเรือนอย่างกว้างขวางมากๆเลยนะครับเศรษฐกิจไทยในไตรมาสที่สองเนี่ยขยายตัวได้ สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะเกิดจากการเพิ่มขึ้นของการบริโภคภายในประเทศนะครับการฟื้นตัวของภาคบริการโดยเฉพาะภาคท่องเที่ยวการค้า ส่งและค้าปลีกนะฮะท่องเที่ยวเนี่ยอัตราการจ้างงานเพิ่มขึ้น สี่สิบ กว่าเปอร์เซ็นต์เลยนะแต่ว่าอย่าลืมว่าคือมันมาจากฐานที่ต่ำมากนะครับเพราะปีที่แล้วเขาก็ปิดกันหมดใช่ไหมปีนี้เนี่ยก็ นักท่องเที่ยวเริ่มกลับมานะฮะอัตราการจ้างงานก็เพิ่มขึ้น ก็เราจะบอกว่าเดี๋ยวนี้เวลาใครไปเที่ยวที่ไหนหรือว่าไปร้านอาหารเนี่ยบางทีเขาบริการช้าหน่อยก็ต้องเห็นใจเขานิดนึงนะเพราะว่าเขาเพิ่งกลับมาเปิดเนาะแล้วก็บางทีการ fill staff เนี่ยมันมันไม่ง่ายฮะมันยากอันนี้ผม คุยกับเจ้าของโรงแรมหลายที่มานะฮะเขาก็เขาก็มีปัญหาพอสมควรนะแต่ว่าเราก็นะช่วยช่วยกันเนาะเพราะว่าเขาโดนหนักจริงนะท่องเที่ยวนะครับ รายได้ภาคเกษตรก็ขยายตัวในเกณฑ์ดีนะครับในระยะต่อไปเนี่ยประเทศ จะต้อนรับนักท่องเที่ยวต่างชาติมากขึ้นตอนนี้ขึ้นทุกเดือนขึ้นทุกเดือนนะฮะเดือนที่ผ่านมาเนี่ยล้านกว่าละนะครับก็ส่งผลให้ภาคท่องเที่ยวและภาคบริการเนี่ยจะกลายเป็นปัจจัยขับเคลื่อนเศรษฐกิจไทยที่สำคัญมากขึ้นนักท่องเที่ยวชุดแรกนี้น่าสนใจนะฮะผมไปคุยกับ ผู้รู้ในวงการมาเขาบอกว่านักท่องเที่ยวชุดที่มาช่วงเนี้ยนะฮะเป็นนักท่องเที่ยวที่ ใช้คำว่ากระเป๋าหนักแล้วกันก็คือ spending per head อะสูงนะฮะซึ่งดีนี่คือทิศทางที่เราอยากจะทำใหม่ก็คือเราไม่ต้องการคนเยอะมากแต่ขอให้คนมาเนี่ยนะครับ เอ่อใช้เงินเยอะต่อคนนะฮะอยู่นานอะนะ ใช้เงินต่อคืนนานขึ้นจำนวนคืนอยู่นานขึ้นอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับ อี ไอ ซี เนี่ยเขาประมาณนักท่องเที่ยวต่างชาติที่เดินทางเข้าไทยปีนี้แตะสิบล้านคนเลยนะฮะถ้าแตะสิบล้านคนได้เนี่ยรับรองว่าส่งผล ต่อ เศรษฐกิจไทยอย่างมากเลยทีเดียวนะครับเดิมทีเนี่ยกะไว้ เจ็ดจุดสี่ ล้านคนตอนนั้นก็คิดว่าโอ้โหไม่น่าจะถึงมั้ง เจ็ดจุดสี่ แต่ตอนนี้เห็นวี่แววแล้วว่าเฮ้ยมีโอกาสถึงนะครับ และประเมินจำนวนนักท่องเที่ยวต่างชาติในปีหน้านะครับอาจจะเพิ่มขึ้นมาอยู่ใน ระดับใกล้เคียง ยี่สิบแปด ล้านคน นะครับตามแนวโน้มนักท่องเที่ยวจีนที่คาดว่าจะเพิ่มมากขึ้นในปีหน้าหากรัฐบาลจีนผ่อนคลายมาตรการการข้ามพรมแดนนะคือจริงๆคนจีนตอนนี้ก็ไม่ใช่ว่าออกไม่ได้นะครับออกได้แต่ขากลับรู้สึกกักตัว ยี่สิบเอ็ด วันนะฮะมันก็โอ้โห คุณต้องมาอยู่ครึ่งปีนะถึงจะคุ้มนะฮะ ด้านการบริโภคก็มีทิศทางฟื้นตัวดีขึ้นนะครับเพราะว่ากิจกรรมทางเศรษฐกิจกลับมาแต่ว่าก็ยังมีความเสี่ยงเรื่องของเงินเฟ้อนะฮะที่คนก็กังวลมากเพราะว่า เงินเฟ้อเดือนกรกฎาคมล่าสุดนี่ เจ็ดจุดหกเปอร์เซ็นต์ นะเยอะมากนะฮะเยอะมากจริงๆนะฮะ เราเริ่มเห็นนะฮะสินค้า ทั่วไปที่เป็นหมวดที่เราใช้ดำรงชีวิตราคาขึ้นไปแล้วนะฮะ ล่าสุดก็มีบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปที่ในหลังจาก จะขึ้นไม่ขึ้นอะไรกันมานานเนี่ยนะฮะก็ขึ้น <coughs> เยอะด้วยนะฮะขึ้นหมายถึงว่าเป็นเปอร์เซ็นต์ก็เยอะทีเดียวสามสิบกว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ย โอเคนะฮะก็ มันก็มีการส่งผ่านต้นทุนจากภาคธุรกิจไปยังผู้บริโภคเพิ่มขึ้นนะครับ ขณะที่ค่าจ้างขั้นต่ำก็มีแนวโน้มที่จะปรับ ขึ้นปลายปีนะฮะคือยังไงเนี่ยผมคิดว่าค่าจ้างขั้นต่ำเนี่ยก็คงจะปรับก่อนเลือกตั้งแน่นอนนะครับ <coughs> ซึ่งก็จะส่งผลต่อ ต้นทุนแรงงานในภาคธุรกิจนะฮะ ก็ ตอนนี้เนี่ยเขามีการสำรวจนะฮะ Consumer Survey ของ อี ไอ ซี เนี่ยเขาบอกว่าพบว่าครัวเรือนส่วนใหญ่เนี่ยนะฮะ มีปัญหารายได้ไม่พอรายจ่ายนะฮะเพราะว่าเงินเฟ้อนะครับแล้วก็กว่าครึ่งหนึ่งของเขาที่ไป survey มาเนี่ยนะฮะมีปัญหาด้านการชำระหนี้นะครับ ซึ่งอาจจะได้รับผลกระทบเพิ่มเติมไปอีกในสภาวะดอกเบี้ยที่เป็นขาขึ้นอยู่ตอนนี้นะครับ พูดถึงดอกเบี้ยนะครับ อี ไอ ซี ก็ประเมินว่าดอกเบี้ยนโยบายณสิ้นปีของธนาคารแห่งประเทศไทยเนี่ยจะอยู่ที่ หนึ่งจุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพราะว่า เอ่อเขาคาดการณ์กันว่าดอกเบี้ยจะค่อยๆขึ้นนะฮะ เอ่อในการตอนนี้ปีนี้เหลือสองครั้งนะประชุมอีกแค่สองครั้งเท่านั้นเองนะครับก็จะขึ้นอย่างค่อยเป็นค่อยไปนะครับเงินเฟ้อก็มีแนวโน้มว่าใกล้ผ่านจุดสูงสุดแล้วนะฮะเงินบาทก็เริ่มมีเสถียรภาพมากขึ้นนะฮะ ภาวะเศรษฐกิจเปราะบางนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ก็กนง.ก็จะอยากจะคุมเงินเฟ้อให้อยู่ในกรอบเป้าหมายแหละนะครับอย่างไรก็ตามเนี่ยก็จะไม่ไม่ไม่ขึ้นดอกเบี้ยน่ากลัวเกินไปเพราะว่าเดี๋ยวจะไป ทำให้เศรษฐกิจที่เปราะบางอยู่แล้วเนี่ยมัน มันมันโตช้าอีกนะครับเพราะฉะนั้นก็จะปรับคาดว่าจะปรับดอกเบี้ยร้อยละ ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับในการประชุมสองรอบที่เหลือของปีนี้นะฮะ โดยรวมแล้วยังถือว่าสถานการณ์เปราะบางมากนะครับต้องระมัดระวังอย่างสูงใช้ความระมัดระวังในการทำธุรกิจใช้ความระมัดระวังในการใช้ชีวิตนะครับอะไรที่ยังไม่จำเป็น นะฮะอะไรที่ยังไม่จำเป็นก็ เลื่อนไปก่อนโดยเฉพาะของใหญ่นะของใหญ่เนี่ยมัน อ่าอย่างคือถ้ามันเป็นของชิ้นใหญ่เช่นซื้อรถซื้ออะไรพวกนี้เนี่ย มัน คือมันไม่ได้จบวันนี้ไงมันผ่อนอีกหลายปีใช่ไหมฮะดอกเบี้ยมันเป็นขาขึ้นแบบนี้เนี่ยมันก็นะ เอ่อมันมีภาระอื่นอีกอะมันไม่ใช่ว่าโอเค มันเรื่องนี้เรื่องเดียวนะเพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ย ใครที่ มีเงินสด เยอะๆนะฮะ ก็จะได้เปรียบผมว่านะ ก็นะฮะช่วงนี้ก็อาจจะต้องอดใจนิดนึงนะครับอดใจนิดนึงที่จะหรือว่า ต้องใช้คำว่าอาจจะเป็นแบบ down downsize ลงมาหน่อยนะฮะอยากจะ ใช้เงินสมัยก่อนคิดจะใช้ก้อนใหญ่ก็จะใช้ก้อนเล็กลงนิดนึงอะไรนะครับเพราะว่าความเสี่ยงมันยังเยอะมากครับในอนาคตที่เรายังพูดจริงนะให้มองไปหนึ่งปีข้างหน้าต่อนนี้เนี่ยเรามองเห็นความเสี่ยงเต็มไปหมดเลยนะฮะในในในเชิงของเศรษฐกิจโลกนะครับ เยอะมากเลยเยอะเยอะจริงๆเยอะจนแบบ ปวดหัวเลยนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่าความระมัดระวังและความไม่ประมาทสำคัญมากจริงนะครับในการที่จะรักษาให้เรามีชีวิตรอดผ่านช่วงนี้ไปได้นะฮะ ขอบคุณที่ติดตาม Mission to the Moon นะฮะแล้วพบกันใหม่พรุ่งนี้ครับสวัสดีครับ
Mission To The Moon Podcast Continue with your mission.